สวัสดีครับ สวัสดี FC บ้านครับ นี่มาอยู่กับ 5018 คันแรงของเราครับ วันนี้มาละหานทรายครับ ไถนา มา เหยียบคลัตช์ เอานี่ขึ้น เหยียบคันเร่งไปเลย
เดี๋ยว จะเอาคันไหน เอาไหม
เหยียบคลัตช์
ไหนคะ
เหยียบอันนี้ไว้
เหยียบไว้
เออ มือนี่จับพวงมาลัย
มือนี่จับพวงมาลัย
มือพุ่นจับอันพุ่น อันนี้ เออ
อันไหน ไหนจับพวงมาลัย
มือนี่จับพวงมาลัย มือซ้าย มือขวาจับคอนโทรล เออ จับอัน เออ เอานี่ไป อ่ะ
ขึ้นสุดปะ
บ่ต้องเอาขึ้น ไถก็เอาลงดู เออ
หมายความว่าไงก่อน
บ่ ไว้เลี้ยงยกขึ้นยกลงแหม ยามรถมันสิติดแหม แล้วยามรถสิติดยกขึ้น เออ อย่ามันดันนี่มั่งนะ ไป ปล่อยคลัตช์ พอแล้ว พอแล้ว ปล่อยคลัตช์ โอ้ อ่ะ ไปครับ แก้เผ็ดครับ ตอนดันดินนี่สั่งหน้าสั่งหลังเลยครับ จะเอาอย่างงุ้น เอาอย่างนี้ เอาอย่างนั้น เอาอย่างงุ้น โอ้ เอาขาออก ให้ขับเอาเองเลยครับ ดอกนี้ สั่งหน้าสั่งหลังอยู่นั่นแหละ ให้ดันต่ำๆ ดันตรงนู้นไปใส่ตรงนี้ พอดันไปถึงตรงต่ำบอก เอายกขึ้นทำไม อ๋อ ก็มันไม่เสมอกันเนาะ ดู ก็แบบ อ่ะ โบกละ อ่ะ อ่ะ สุดแล้ว เหยียบ ไปอีก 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 อีก เหยียบ เหยียบให้สุด เออ ยกอันนั้นขึ้นบาดนี้ ยก ดึงมาให้สุด ถอยหลัง เหยียบคลัตช์ เฮ้ย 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 เหยียบ เหยียบ เหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ โอ้ โอ้ สุดยอด ปีนมาได้จังใด
แล้วกูจะออกไหน
ฮะ
ออกทางไหน
มาจังใดก็ถอยออกจังซั่นตั๊ว
บ่ได้ บ่ได้
โอ้ บอกให้เหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์
เหยียบหนังนี่กระแทกอกเลย
หืม
กระแทกอกอะ เบาเด้อ
ฮะ เบาแล้ว บอกให้เหยียบคลัตช์ให้สุด ดู
คลัตช์อยู่ไส
นี่เด็กก็ย้ายเหยียบแซ่ไว้อยู่นี่เด็ก เหยียบอันนี้ให้สุดนี่ ย้ายก็บ่เหยียบเนาะ บอกให้เหยียบนี่
มึงสิไปจั่งใดได้
ถอยหลังออกได้
ได้บ่
ได้
กูมาได้จั่งใดวะ
หึ ก็หม่องนี่มันสูงอ่ะ บ่ล่ะ ยายเหยียบมันก็เฉยขึ้นมาคนแล้ว เอา
เอาพอแล้ว พอแล้ว
โอ้ กลางหลองเลยบาด ฮะ
ตกสระ
ตกสระ โอ้ อุตส่าห์ปั้นอย่างดี เป็นหยังประสบการณ์
ค่า
ค่านี่ รถค่านี่นะ โอ้ อย่าทุกคน คลองเลยครับ
ได้ไหนงงอยู่ค่ะอย่าพันเหลืองบ่ล่ะ
<laughs> เหยียบคันเร่งตัวก็ยายเหยียบคลัตช์ปุ๊บมันเนาะ ยายเหยียบคลัตช์บ่สุดยายเหยียบคันไปกดคันเร่งฟังผลไง ถอยหลังขึ้นแล้ว
เอาถอดได้ล่ะทุบบ่
บ่ต้องก็ได้
มามันต้องทุบแหละ เอาเร็วๆเขาตั้งเอาขานคืน
แก้ตัวใหม่รอบหน้า <laughs> มัน
บ่มันบ่ได้ครับมันจ่อผลมาริ้ว
บ่ อันนี้มันยังบ่ดันใหม่ไงมันยังบ่แน่น
อืม
มันเป็น slope ขึ้นมานะ
อืม
นี่ ล้อมันก็ได้วิ่งแล่นขึ้นมาฟิวตกแอบ <laughs> โอ้
อืม
นี่ครับ เป็นไดชี้หน้าชี้หลังดี <laughs> ครับเอง
อืม
มันก็บ่แม่นต่ำๆแต่ยายโอ้
เออมัน
มาได้จังไดวะ
เออมันก็เขียนได้ ดีเนาะ
ดูครับทุกคน สูงกว่าล้อหลังอีกนะ คนธรรมดาเฮ็ดไว้เด้นี่ <laughs> โอ้
พอแล้วริ้วคำแล้วเอาสตาร์ทรถสิบ่ติด
<laughs> เอา ถ่ายอันนี้เดี๋ยว <laughs> ดีกันทุน เบิ่งงามเด้อเอาถ่ายดีๆ
ตาถอย ยกผันขึ้น ถอยตาถอยสิ ตาถอย ตาถอยตาถอย ผ่านผ่าน เอารองเท้า
รถกระบะไป เสียงเจ้าของนั่นเลย
ว่าเป็นอย่าง <laughs> ไม่เป็นไร
นอนผวา
ไม่เป็นไร ไม่ตกใจเลย <laughs> ไม่ยังจะให้ขับอีกเหรอ
เอาไปแก้ตัว
เอ้าใช่เหรอไม่ใช่ต้น
ทำนี่ไปเลยไปเลยเด้อ
ไม่
โอ้ยไปแก้มือแก้มือ <laughs>
ย่า
อย่าเอากกใหม่ไปเด้อ โอ้ดินเหนียวครับ
ไหน
<laughs> อ่ะ
มันไปทำเป็นไงมันเลยบอกมึงไปปล่อยมากกะยายมันเลยบอกให้ยายตายหายบ่
นี่ เออ เอา
เดี๋ยวอยากขาด
เนี่ยอย่าไปเหยียบคางพุ่นแห้ง
อยากขาด
เออเหยียบเต้นี่ก็ได้นี่ดันนี่ไปข้างหน้า เออคันเดี๋ยว เอา
อืม
คันเร่งไม่ต้องแตะก็ได้ไปได้อยู่แตะน้อยๆพ่อไม่ต้องกดเออ อ่ะให้แก้มือใหม่ครับใจไม่เอาแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ แก ขวัญเสียเลย <laughs> บอกกูไม่ขับแล้ว นี่ครับรอบต่อไปนี่ กกไม้ใหญ่ <laughs> อันตรายครับ เอา ไปหักลบหักลบหักไปทางพุ่นหักไปทางพุ่นหักไปเออ โอ้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไม่เอาแล้วครับกลับบ้านครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเอาเหยียบคลัตช์ เหยียบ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  เหยียบ เหยียบคลัตช์เออดึงอะไรมาตรงกลาง เออว่าหันขึ้นไปเห็ดจังสีพุ่งไปอย่างพูดนะ โอ้ย มา ขับเองมันแล้ว
พอยัง
เดี๋ยวไถเอง
ไป
เดี๋ยวลาไถเอง สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ